สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นอนแล้ว เอาความน่ารักหมาอ้วนมาฝาก หมาอ้วนเขานอนแล้วเนี่ย อ่า หมาอ้วนเขานอนแล้วค่ะอุ้ยอุ้ยน่ะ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 พูดพูดตีนถีบตีนถ้ำนะพูดอู้ ท้องใหญ่ๆนี่อืม กินหลายคือหยังนี่อืม บ่ได้กินหน่อยๆเด้ กินหลายแห้ง อ้วนคือแม่ แม่ก็อ้วนลูกก็อ้วน นี่แหละก็ถึงเรียกลูกแม่ <laughs> หมาผู้ใดก็คือผู้นั้นเนาะพี่น้องเออมึงจะได้ผลมันเห็ดผลเอาตีนถีบที่นอนได้ไหมที ถีบที่นอนได้ไหมแม่พี่ลูกตาลไม่เอาลูกพี่ลูกตาลแม่ถ่ายคลิปอยู่ แม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก ตาลมานี่มามาหาแม่มา อ้วนเห่าแล้วเห่าเลยได้ยินเสียงแมว ได้ยินเสียงแมวแม่ถ่ายคลิปอยู่ลูกแม่ถ่ายคลิปอยู่ เนี่ยไม่เห่าเนี่ยเนี่ยแม่ถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่โอ้ย บอกกับบ่ฟังได้พี่ลูกตาลน่ะจอมเห่าเด้นั่นเห่าเก่งคือหยังเนี่ย เห่าเก่งแห้ง ไม่เห่านี่แม่ถ่ายคลิปอยู่นี่ไม่เห่าลูก อ่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาลูกมามาลูกมา อืม เฮ้ยมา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 เออจอมเห่าเนี่ยมานี่มานี่มานี่มาหาแม่มามามาถ่ายคลิปกับแม่นี่มาแม่ถ่ายคลิปด้วยหน่อยมาเร็วๆมาเร็วๆมามาจอมเห่าได้ไงเนี่ยฮะโอ้ยบางเนี่ยนี่จอมเห่านี่เออไม่ใช่จอมยุทธนะ อ่า พี่ลูกตาลนี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นจอมยุทธนะพี่ลูกตาลนี่เป็นจอมเห่านะเนี่ยนะใช่ไหม จอมเห่านั่นแหละนี่เอออืมหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนอืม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 จอมเห่าไม่ใช่จอมยุทธค่ะจอมเห่าค่ะใช่ไหมมีตังพี่ลูกตาลเนี่ย เขาเป็นจอมเห่าเขาไม่ได้เป็นจอมยุทธ เขาเห่าเก่งมากลูกพี่อะ ลูกพี่อะเห่าเก่งมากลูกพี่เขาเห่าเก่งมากจริงๆเลยนะเนี่ยนะอืมไม่ใช่จอมยุทธหรอกค่ะดิอ่าพี่ลูกตาลนี่เขาไม่ใช่จอมยุทธค่ะเขาเป็นจอมเห่าค่ะนี่เอ้ย โอ้ ไอ้นอนตักแม่ใส่หมอยลงเลยเด้ อ่ะคือเด็กหน่อยเห็ดคอหักแต่แซะลงก่อนแล้วขั้นขั้นเพิ่นขั้นขั้นเอาอุ้มนอนเพิ่นสิเป็นจังสีรถนี่ อ่ะ อันนั้นคือเพิ่นสิหักแต่แซะลงรถมีตังทำอะไรลูก ฮะ มาอ้วนกับบ่ยอมได้ขั้นเห็นแม่อุ้ม ขั้นเห็นแม่อุ้มพี่ลูกตาลนี่ มีตังนี่บ่ยอม มีตังนี่มาโลด ใช่ไหมพี่ลูกตาล ได้ยินเสียงอะไร อันนี้ <laughs> ได้ยินเสียงอันเสียงแมว บ่ได้ตาใหญ่เลยพุ่นอุ้ยอะไรเลยนี่โอ้ยอืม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 เออเออจุ๊บจุ๊บจุ๊บเข้าใจอยู่อืมอืมเออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอืมให้แม่อุ้มพี่ลูกตาลหน่อยนั่นแหละเออห่วงแม่ห่วงแม่ อ่าอีสาอีสา จอมอีสานี่ เออ ไปหาอีหยังกินน่ะหาอีหยังกินน่ะยืนหาอีหยังน่ะ ฮะหาแต่แนวกินแน่น่ะ เมื่อคืนนี่ไปเอาอีหยังมากินไปเก็บอีหยังกินบ่นี่ติดคอแขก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 อยู่ไอแขกแขกอยู่ อืม ไอแคกๆติดคอ เก็บอิหยังกินกับบลูเมื่อคืนน่ะอ่า อิหยังกินกับบลู อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของลูกมาฝาก ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจะบ๊ายบายพี่ลูกตาลบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนอย่าเลียมือแม่บ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายมีตังค์บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบ๊ายบายสิหนูหันดากใส่กล่องอีกต่างหากอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจะบ๊ายบายมีตังค์บ๊ายบายกันสิลูก เออรัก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 เออแม่ปิดคลิปกูอืมเออเออเข้าใจแล้วแม่ปิดคลิปก่อน